น้ำชาชีรนัฐอวดท้องโตสุดแซ่บพร้อมเฉลยชื่อลูกชายคนแรก แฟนคลับยินดี ชื่อเข้ากับแม่มาก นับถอยหลังใกล้จะเป็นคุณแม่ป้ายแดงแล้วสำหรับน้ำชาชีรนัฐหลังตั้งท้องได้เจ็ดเดือนและเหลือไม่อีกกี่เดือนก็จะเห็นหน้าลูกชายคนแรกแล้ว ล่าสุดน้ำชาก็ได้ควงสามีดรวาว ดิลกะ ไปเที่ยวทะเลเกาะสมุย แถมอวดภาพสวีทหวานเล่นเอาทะเลหวานเจี๊ยบเลยทีเดียว พร้อมแคปชั่นว่า so many challenges till death do us part ความรักคือสิ่งสวยงามเสมอ ขอบคุณความรักที่ทำให้เราสู้ต่อในทุกๆเรื่อง ขอบคุณที่รักกันค่ะ นอกจากนี้ยังเผยภาพสุดเซ็กซี่ของคุณแม่น้ำชากับชุดว่ายน้ำทูพีซสุดแซ่บโชว์พุงน้อยๆ แถมคุณสามีสุดที่รักดรวาวกำลังบรรจงค่อยๆ วาดภาพทะเลบนท้องของภรรยา พร้อมกับข้อความว่าน้ำทะเลทำเอาพิตต้าณพัทลุงถึงกับสงสัยว่าใช่ชื่อลูกชายของทั้งคู่หรือไม่ เข้าไปคอมเมนต์ถามในอินสตาแกรมของสาวน้ำชาว่า ชื่อนี้แล้วใช่ไหม ด้านน้ำชาก็เข้ามาตอบกลับว่าใช่จ้า จากนั้นพิตต้าแสดงความคิดเห็นว่า ดี ชื่อเข้ากับชาดี งานนี้ก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาชื่นชมชื่อลูกชายของทั้งคู่เป็นจำนวนมาก พร้อมบอกว่าเป็นชื่อที่น่ารักและเข้ากับแม่มากค่ะ